คนที่ฉันฉันรักคือลูกคือผัว นี่คือคนที่ฉันเกลียด คือหมาตัวนั้นแมวตัวนี้ คนคนนั้น อืม นะมันมีความผูกเห็นไหมจิตมันผูก เพราะจิตมันโง่จิตมันมีอวิชชาไม่รู้ ธรรมชาติที่เรายึดยึดกันมา นี่แหละมาชำระใจ ในการพิจารณาธรรม ไม่มีใครทำให้เราทุกข์เราสุขได้ อย่าไปวิ่งหาความสุขจากที่อื่นเลย ใครจะนำความสุขมาให้ไม่มี นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้า ท่านรู้แจ้งเห็นจริง ท่านแสวงหาความสุขที่แท้จริงด้วยการมาดูตัวเองนั่นแหละนิรามิสุขไม่ต้องอิงอาศัย วัตถุภายนอก เพราะว่าโลกนี้เราเกิดมาบนโลกนี้ทุกคนก็ต้องการความสุขแต่ความสุข กับคนนั้นคนนี้มันคือความสุขจอมปลอมความสุข ที่ไม่รู้ความจริงนั่นแหละ เต็มไปด้วยอวิชชากิเลสตัณหายื้อแย่งกัน นำมาแต่ความทุกข์ ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ได้ดังใจก็หลงไปเสียไปแท้จริงก็คือความทุกข์ ความทุกข์ที่พอทนได้ ภาษาโลกก็ว่าความสุข เมื่อไม่ศึกษาก็ไม่รู้หรอกฉะนั้นโลกนี้มีแต่ทุกข์ ไม่มีสุขหรอก เราลองนั่งพิจารณาดูร่างกายตัวเองสิ มันมีแต่ทุกข์บีบคั้นนะเห็นไหม มันมีแต่จะเสื่อมไปนะเราว่ามัน เราว่าเราสุขเหรอกับร่างกายเนี่ย ดูขาก็จะมีอาการปวดขาปวดตาปวดฟันเห็นไหมตามันก็เริ่ม เลือนลางไปละ โรคปากโรคฟันฟันบางคนก็ไม่มีแล้วร่วงไป หูก็เริ่มไม่ค่อยได้ยินบางที แข้งขาก็อ่อนแรงไป แก่ชรามา พิจารณาดูสิ ว่าเราสุขกับกายนี้จริงเหรอ บำรุงบำเรอมันโอ้ยเราเนี่ย หามาให้มันกินอย่างดีอาหาร ท่านจึงว่าสิ่งที่ทรยศเราที่สุดน่ะก็คือร่างกายนี่แหละ หามาให้มันดีแค่ไหนสุดท้ายมันก็แก่ นั้น จึงว่า กินไปตามเหตุปัจจัยธรรมชาติธรรมดาเห็นไหมอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็กินก็ฉันไปศึกษาเนี่ยอย่าหลง อย่าหลงว่าร่างกายนี้จะให้ความสุขเรา นั่งดูสิไม่นั่งดูสิเนี่ย นั่งนานๆก็ปวด มันคือก้อนสุขหรือก้อนทุกข์ล่ะ ไม่กินก็ทุกข์ ไม่นอนก็ทุกข์ ต้องนอนต้องกินต้องเดินต้องนั่ง อยู่ท่าเดิมก็ไม่ได้ แล้วเรื่องกายก็ทุกข์อีกเห็นไหมเรื่องใจอีกล่ะใจที่มีกิเลสใจที่มีความอยาก ที่ลุ่มหลงในรูปเสียงกลิ่นรส มันก็อยากไปดูนั่นอยากไปฟังนี่อยากไปกินนั่น มีสื่ออะไรกระตุ้นให้ ให้เห็นเห็นไหมยิ่งยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ย มีโทรศัพท์ ตรงนั้นสวยตรงนี้น่าดูน่าชมน่าเที่ยวเห็นไหมเห็นไหมการท่องเที่ยว คนทั้งหลายนี่ชอบเที่ยวเห็นไหม เที่ยวไป ดู นั่นดูนี่ จุด นั้นจุดนี้ พอไปดูไปกิน ไปฟังเพลงก็มีความสุข เนี่ยอาศัยเสพกามทั้งนั้นแหละ นี่คือเรื่องของกาม ซึ่งสิทธัตถะท่านก็มีความสุขกับกามมาแล้ว แต่ท่านเป็นผู้มีปัญญามีบารมี เห็นว่ามันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ ไม่ใช่สุขจริง รวมทั้งยัสสะเห็นไหมสารีบุตรโมคคัลลานะเหล่านี้คือลูกเศรษฐีทั้งนั้นแหละ ท่านก็มีความสุขกับวัตถุกามทั้งนั้นไม่ได้ บกพร่องเรื่องกาม มีนางสนมเป็นหมื่นน่ะ สิทธัตถะ มีการฟ้อนรำไม่ให้เห็นหรอกคนแก่ไหมอยู่ในวังก็มีปราสาทสามฤดูอ่ะ ฤดูร้อน ก็ไปอยู่ปราสาทหนึ่ง พอช่วงฤดูฝนก็ไปอยู่อีกปราสาท ฤดูหนาวก็อีกปราสาทหนึ่งไหม ไม่ให้เป็นทุกข์ ไม่ให้เห็นอะไรที่มันไม่สวยอ่ะเออถ้าเห็นรูปก็ให้ดูแต่รูปงามๆเพลงก็ฟังแต่เพลงเพราะๆอาหารก็เลิศรสอร่อย ขณะนั้นท่านนี่แหละเป็นผู้มีปัญญาอย่างนี้ไหมท่านก็ยังรู้สึกว่า มันต้องเสพกามอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแล้วเราต้องหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสอย่างนี้แล้ว แล้วก็ว่าสุขว่าสุข จึงเห็นเทวโทษเห็นไหมล่ะได้ออกมากับ ชนะอมาตย์อะไรมาเห็น คนแก่เห็นคนเจ็บคนตาย เอ้าทำไมมีคน แก่ ทำไมคนนั้นหลังง่อม <laughs> ทำไมก้มทำไม ทำไมเขาทำท่าหลังขดอย่างนั้น ทำไมเขาเป็นอย่างนั้น ถามอมาตย์ใช่ไหมชนะอมาตย์อ๋อนั่นคนแก่อ๋อคนแก่คือคนยังไงอ่ะ แล้วก็คนแก่คือคนที่มีอายุมากแล้วแก่แล้วหัวงอกแล้วอย่างเงี้ยจะตายแล้วนะ เออแล้วต้องเป็นกันอย่างนี้ทุกคนเหรอชนะใช่ เออใช่พระเจ้าค่ะเห็นไหม โอ้เราเนี่ยเกิดมาก็ต้องแก่กันหมดเป็นอย่างนี้กันหมด เนี่ยพิจารณาแล้วมันเป็นทุกข์ ไม่เห็นคนตายอย่างนี้ ผู้มีปัญญาแล้วก็น้อมไปในทางธรรม ซึ่งท่านไม่มีใครมาบอกมาสอนให้พิจารณาอย่างนั้นแต่ด้วย บารมีแม่พระโพธิสัตว์เนี่ยมันมีการคิดอย่างนั้น แต่ทีนี้เราเนี่ย มันมีสื่อมาพูดให้คิดเนี่ย เออให้เห็นคนแก่เนี่ยว่าเป็นทุกข์เนี่ยแล้วคิดกันไหมล่ะ คิดไหมว่ามันเป็นทุกข์คิดเบื่อในกามกันไหม ไปงานศพนี่เห็นไหมคนตายน่ะคิดยังไง โอ้ยว่าเป็นยังดอกตายแล้ว เสียใจน้ำเด้อมีแต่ปอบโยนกันอย่างนี้เหรอ ไปช่วยบุญอ้าวช่วยเจ้าแน่เนี่ยข่อยมาซอยเจ้า พอเจ้าภาพได้เงินก็ เอาซองเคาะเคาะใส่โลง เทาเทา เออ แม่ซี่นี่มาซอยเจ้าเด้อ ถ้ามาจีไปช่วยงานศพก็ ว่ายายนั้นยายนี้มาช่วยเจ้าเห็นไหม มีการบอกด้วยว่าคนนี้มาช่วย หลงกัน เห็นไหมไม่ได้รับสื่อไงไม่ได้มาฟังธรรมให้พิจารณาเป็นธรรมว่าคนตายเขาตายไปแล้วตั้งศพนี้เพื่อพิจารณาว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงชีวิตไม่ยั่งยืนสังขารทั้งหลายต้องตายและเราก็ต้องตายเจ็บเช่นเดียว กับสามีที่ตายไปก่อน หรือบางทีลูกก็ตายก่อน หรือญาติพี่น้องเราที่ตายกันเห็นไหม เคยเห็นหน้ากันเคยคุยกันมากี่คนแล้ว ตายกันหมดไม่เหลือ เนี่ยนั่งอยู่นี่ก็ตายกันหมดไม่เหลือเนี่ย กลัวไหมกลัวตายไหม เออ กลัวตายมันไม่ต้องต้องมาเกิดนั่นแหละ ฟังเรื่องตายแล้วโหแช่งให้ตายได้ไง ไม่ต้องแช่งหรอก ไอ้ความเกิดนี่แหละมันแช่งให้ตายแล้ว ไม่มีใครมาแช่งหรอก ที่มันมาตายนี่เพราะว่ามาเกิดนี่แหละ หนีไม่พ้นหรอกชีวิตคนเราจึงว่า จะศึกษากันยังไงล่ะถึงจะยอมรับความจริงนี้ได้ สื่อธรรมะคำสอนพุทธเจ้าเป็นทางออกของผู้มีปัญญา เมื่อมาเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะ แก่จะเจ็บจะตายพลัดพรากจากทุกอย่าง ด้วยจิตใจที่ เฉยๆว่างๆยอมรับได้ไม่ทุกข์ เมื่อเห็นคนแก่ก็น้อมมาเป็นธรรมเรามีความแก่เป็นธรรมดาจริงๆ เขาว่าเราแก่ก็เออใช่ เพราะว่าเรา เจ็บป่วย เป็นเพราะอะไร ไม่มันไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกมันก็เป็นธรรมดา คือศึกษาธรรมแล้วจะไม่โทษกรรมมันแหละซึ่งมันก็มีเหตุปัจจัยของมันนั่นแหละที่ว่า ป่วยเป็นโรคนั้นป่วยด้วยโรคนี้ เออ มีโรคระบาดจะเข้ามาโควิดจะเข้ามาหรือโรคใหม่จะเกิดขึ้น ต้องตายกันอย่างเงี้ย ก็ล้วนเป็นเหตุปัจจัยเป็นผลของกรรม ซึ่งนี่แหละมันเป็นตัวกระตุ้นให้เราได้มาศึกษาใช่ไหมว่าเออเราควรไม่ควรประมาทไง เราได้อยู่ในธรรมแล้วชีวิต มันหนีความตายไปไม่ได้ ไม่ว่าจะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติ แผ่นดินไหวตึกถล่ม ไฟไหม้พายุอะไรต่างๆตายกันทุกวันอยู่แล้วโลกมนุษย์ตายแล้วก็เกิดกันทุกวัน ไม่ตายเองบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มีเห็นไหม ชีวิตเนี่ย กิเลสบีบคั้น คนที่ฆ่าตัวตายก็ นั้นหนีไม่พ้นความตายเป็นเป็นธรรมดา ของผู้ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี นั้นเรียนรู้ความจริงกันเถิด เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติที่ต้อง พลัดพรากแล้วก็สูญเสียไป ความสุขความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่มันไม่มีอยู่จริงหรอก ให้เราศึกษาให้เข้าใจ ตั้งสตินั่นแหละเรียกว่าตั้งสติเรียนรู้ตัวตนที่จะเผลอไปปรุงแต่งให้เป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ลูกเราผัวเรามันไม่มีหรอก มันหลงยึดกัน ชาติก่อนก็หลงยึดกันว่าลูกเราผัวเรา ก็ตายมา มาแล้วก็มาหลงยึดกัน ลูกเราผัวเราตายไปก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ ศัตรูคู่อาฆาตเจอกันฆ่า ฆ่ากันด่ากัน ไม่ว่าหมาว่าแมวเห็นไหมมันเห็นกันมันก็นั่นแหละศัตรูคู่อาฆาต มาเจอกันก็ต้องมากัดกัน มาฆ่ากัน เพราะกรรมของเขา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะที่เรามาเจอกันสัตว์ทั้งหลายมาอยู่ร่วมกัน ต้องมาตายเพราะหมาแมวบางตัว สัตว์ต่างๆเห็นไหมจิ้งจกตุ๊กแกกบเขียด ร้องอบอบเอฟเอฟอย่างนี้ กิ้งกามด โอ้ยเยอะแยะสัตว์ เวียนว่ายตายเกิดไป มันมีวงจรชีวิต อายุสั้นอายุยาว แต่นี่แหละ สัตว์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อยังมีกิเลสมีตัณหาอุปาทานก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ตราบใดที่ได้มาฟังธรรมมารู้เหตุ รู้การเวียนว่ายตายเกิดมันจะหยุดได้ด้วยการถอนอุปาทานขันธ์ เนี่ยผู้นั้นแหละ ก็จะมุ่งมั่นที่จะ ศึกษาปฏิบัติเรียนรู้ จิตใจตัวเองที่มันโง่ หลงว่า มีความสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จึงว่าโอกาสเราได้มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เป็นมนุษย์ มันยังมีกรรมที่แตกต่างกัน แม้เขาจะรวย เป็นเศรษฐีระดับโลกแต่ไม่มีธรรมะไม่มีความรู้อุปทานขันธ์จะประเสริฐยังไง พระโสดาบันประเสริฐยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิ คำคำนี้เป็นสิ่งที่ พูดให้เราได้ พิจารณาให้เกิดกำลังใจ ว่ามันประเสริฐดีเลิศยังไง ทรัพย์ภายในเนี่ย คือพระโสดาบันเนี่ย ความร่ำรวยพระเจ้าจักรพรรดิความร่ำรวยก็คือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใช่ไหมพระเจ้าจักรพรรดิ มีความสุข มีความต้องการเหมือนสิทธัตถะนั่นแหละ อยากได้อะไรมาเสพก็ได้สมปรารถนาหมดนะรูปเสียงกลิ่นรส แต่จะประเสริฐยังไงเมื่อความเจ็บความแก่ความตายก็มาถึง มันก็ต้องพลัดพราก แต่พระโสดาบันเนี่ยมันไม่มีไหม มันรู้แล้วว่ากายใจไม่ใช่เราเนี่ยเมื่อความเจ็บความแก่ความตายท่านก็มีสติที่จะเรียนรู้ ยอมรับเหตุที่มันเกิดขึ้นเมื่อความตายมาถึงก็ตายด้วยจิตที่สงบ ไม่มีเราตาย เดี๋ยวผู้มีกิเลสลองดูสิตายแล้วโอ้ยยิ่งเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ย ห่วงไหม ห่วงบริษัทห่วงบริวารห่วงลูกห่วงเมีย บริษัทฉัน รถฉันรถหรูฉันบางคนสะสมรถหรูบ้านหรู ยี่สิบล้าน นะบางคันนะ รถอะไรเฟอร์รารี่อะไรเนี่ย ราคาร้อยล้านก็มีนะ เออนั่งได้คนเดียวอย่างเงี้ย อืม <laughs> เนี่ยรถ สมฐานะ